สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่วันนี้พี่เพชรพามาตรงนี้เด้อ เห็นป่ะนี่ อันนี้คือต้นมะม่วง ที่เรามาหลบแดดหลบ <coughs> ร้อนเด้อตรงนี้นี่ปลูกเปนอนพร้อม ต้นมะม่วง เอฟ ซี จำได้ไหมที่เรามาวันแรกกันนะ ตั้งแต่เริ่มถมดินปรับที่เราก็อาศัยต้นมะม่วงต้นนี้แหละ กลุ่มนี้แหละที่อาศัยร่มเงา ตอนที่เราถมดิน แล้วก็ปรับโน่นปรับนี่ นี่จนกลายเป็นบ้าน พี่นัทกับพี่เพชรเดอร์นี่เห็นไหมนี่ เดี๋ยวพี่เพชรจะพาไปดูอย่าง นี่ วันแรกที่เรามาก็เราถมดินปรับดินก็อาศัยต้นมะม่วงหลบแดดหลบฝนกับเด็กๆของเราเด้อ นี่นะทั้ง ตอนนี้ก็มี สามารถเดินไฟแล้วเดินไฟเข้าบ้านเรียบร้อยมีไฟฟ้าแล้วแล้วก็นี่ต้นมงต้นไม้พี่เพชรก็ลง ทยอยลงปรับแต่งไปเรื่อยๆปลูก นู่นปลูกนี่จัดแต่งให้มันสวยงามนี่เห็นไหม ตามแนว ซุ้มที่เราจะลง นี่เห็นไหม อันนี้คือต้นไม้สองต้นแรก ที่ลง นี่เพื่อนก็แตกใบแตกกอแล้วแหละ เขียวแล้วติดแล้วไม่ไม่ไม่นั่นแล้วเพื่อนรอดแล้ว อันนี้ก็เป็นคลองไส้เป็ดเด้อนี่ เห็นไหม เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยเป็นแนวยาวๆไปเนี่ยเนี่ย ที่พี่เพชรผูกไว้เห็นป่ะนะ อันนี้คือ แนวซุ้มเด้อ แนวซุ้มที่พี่เพชรจะ ปักเอาซุ้มลงตรงไหนมั่งเราจะได้รู้ตำแหน่ง อันนี้ก็ จะเป็นหลัก อีกหลักหนึ่ง เพราะว่า คลองไส้เป็ดเรามันยาวไปเดี๋ยวพี่เพชรจะเอาดินมาลง ลงตรงนี้ให้มันเต็มมันจะได้มีพื้นที่ สำหรับปลูกต้นมงต้นไม้สำหรับเป็นร่มเงาแล้วก็เอาไว้จอดรถจอดลาก็ได้เพราะว่ามันรู้สึกว่าคลองเรามันจะยาวไป มันไม่สมดุลกัน นี่เห็นไหม ไล่มาตามคลอง ใส่เป็ดเด้อไส้เป็ดเราเนี่ย พี่เพชรก็จะวางแนว เห็นบ่ถุง พลาสติกขาวๆอ่ะ ที่เรียงยาวไปนู่นอ่ะอันนั้นคือแนวซุ้มเราเด้อ ซุ้มแต่ละซุ้มจะอยู่ตรงไหนตรงไหนมั่งพี่เพชรวางตำแหน่งเมื่อเช้าเนี่ย เพราะว่า ถามว่าทำไม ถึง วางแนวซุ้มไว้ เพราะว่าเผื่อบางทีเราเอา ดอกมงดอกไม้มาลงจัดสวนตรงนั้นตรงนี้เราจะได้รู้ตำแหน่งของซุ้มด้วย เราจะได้ไม่ต้อง ย้ายต้นไม้อีกย้ายดอกมงดอกไม้เพราะว่า เราก็จะเริ่มทยอย ปลูกดอกมงดอกไม้ออกมาแล้วเด้อนี่ เราจะได้รู้แนวซุ้มแนวที่ตั้งซุ้มขึ้นจะอยู่ตรงไหนมั่ง นั่นแหละพี่เพชรก็ปักปักไว้แล้วก็เราจะได้รู้ตำแหน่งว่าเออดอกไม้เราลงตรงไหนต้นไม้ที่เราเลี้ยงไว้จะลงตรงไหน ประมาณนี้แหละ นี่ เห็นไหมอย่างนี่ดูตัวอย่างนี่พี่เพชรก็เริ่มเอาออกมาแล้วนี่นี่เห็นไหม ต้นพวกนี้ก็เริ่ม เพื่อนก็เริ่มฟื้นแล้วหลังจากที่เลี้ยงไว้ก็เอาออกมานี่ เตรียมจะมาลงดิน ก็เลยวางตำแหน่งซุ้มให้เพื่อนก่อน เราจะได้รู้ได้ ว่าซุ้มเราจะอยู่ตรงไหนบ้างนี่เห็นไหม นี่ซุ้ม หลังแรกจะอยู่ตรงนี้เด้อ นี่ซุ้มหลังแรกจะอยู่ตรง หลังบ้านร้านเป็ดเด้อนี่จะอยู่ตรงนี้ร่มรื่นเริ่มร่มรื่นแล้วมีร่มมีเงาแล้ว นี่เห็นไหม เพื่อนก็จะเริ่มมีร่มมีเงา หลังที่สองก็ตามมาก็จะอยู่แนวนี้ นี่ เพื่อนก็จะมีแนวเห็นไหม มันก็จะเริ่มมีร่มมีร่มหย่อนลงไปตรงซุ้มแล้วเด้อนี่หลังที่สองแล้วก็ หลังต่อๆไปก็ตาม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 ยาวไปนู่นตามที่เพชร <coughs> ที่พี่เพชรวางไอ้แนวไว้เด้อ โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ชมคลิปชมโฆษณาพี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆแล้วเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อบ๊ายบายตามต่อเด้อ